มาแล้วเหรอมโหสถ
พระเจ้าค่ะ ข้าพระองค์มาตามพระกระแสรับสั่งแล้ว
เช่นนั้นเจ้าจงเลือกอาสนะอันสมควรนั่งเถิด
พระเจ้าค่ะ
มโหสถบุตรแห่งข้า เจ้าจงนั่งบนอาสนะนี้เถิด
นี่หรือบัณฑิต ที่แท้ก็เด็กโง่ธรรมดาธรรมดานี่เอง
ถูกต้องแล้วพระเจ้าค่ะไม่สมควรที่กระทำเช่นนั้น
ขอเดชะองค์มหาราชมีบัณฑิตที่ไหนที่ไล่บิดาของตนเองลงจากอาสนะแล้วตนเองก็นั่งแทนซะเองการยกย่องเด็กผู้นี้เป็นบัณฑิตหาสมควรไม่พระเจ้าค่ะ
ขอเดชะองค์มหาราช เหตุใดพระองค์จึงมีพระพักตร์สลดไปพระเจ้าค่ะ
มโหสถ เหตุใดเจ้าจึงให้บิดาลุกขึ้น เพื่อที่จะนั่งอาสนะนั้นแทน
ขอเดชะพระองค์ทรงเข้าพระทัยว่าบิดาเท่านั้นที่สูงกว่าบุตรในที่ทั่วไปหรือพระเจ้าค่ะ
แน่นอนมโหสถ
ข้าแต่จอมกษัตริย์พระองค์ทรงส่งข่าวมาถึงข้าพระองค์ทั้งหลายหรือไม่ใช่พระเจ้าค่ะ ที่ให้จัดส่งม้าอัสดรหรือม้าที่ดีกว่ามาถวาย
ถูกแล้วมโหสถ
เจ้าทั้งสาม จงออกไปเอาลาที่จับมาด้วยเดี๋ยวนี้เถิด ทราบแล้วท่านมโหสถ ท่านแม่ ถ้าหากลูกจำเป็นที่จะต้องจากท่านแม่ไป ท่านแม่จะรู้สึกอย่างไร
เออลูก ทำไมลูกพูดอย่างนี้ล่ะ ลูกอย่าพูดอย่างนี้ทำให้แม่ไม่สบายใจสิ แม่ใจคอไม่ดีนะ ไม่มีวันที่แม่จะให้ลูกพลัดพรากจากไปไหน
ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนแต่มีความไม่แน่นอน คนเราเกิดมา ล้วนแต่จะพบกัน และพรากจากกัน
มโหสถ
เดี๋ยวนี้ฉันมั่นใจ ไม่กังวลเรื่องผ้าอนามัย
นายหญิงเป็นอะไรไปเจ้าคะทำไมถึงได้ซึมเศร้าอย่างนี้แล้วเจ้าคะ เอ๊ะ
หรือว่า นายหญิงเป็นห่วงนายท่าน กับนายน้อยมโหสถเจ้าคะ
พวกเจ้าพากันออกไปก่อนเถอะ ข้าอยากจะอยู่คนเดียวเงียบ
นายหญิงเจ้าขาการที่อยู่คนเดียวนี้อาจจะทำให้นายหญิงฟุ้งซ่านก็ได้นะเจ้าคะจริงไหมสีนิน
จริงจ้ะแม่เมตตา
ใช่
ตายแล้วนางเมตตาอุ้ยเจ้ากล้าหาญชาญชัยยังไงมาว่านายหญิงของข้าฟุ้งซ่านฮะอุ้ยนายหญิงเจ้าขาเนี่ยเป็นเพราะว่านายหญิงนะมีเมตตาต่อบ่าวไพร่ทั่วไปมันถึงได้กำเริบเสบสารมาว่านายหญิงได้นะเจ้าขา
อืมเกินไปแล้วแม่สลีฉันยังไม่ได้พูดอะไรมากมายเลยนะไปแค่คืบฉันพูดคืบเดียวท่านเองจะไปถึงศอกถึงวาฉันเหรอฮะแม่สลีฮะ นายหญิงเจ้าขาแหมแม่แหมเมตตาน่ะไม่กล้าจะอาจเอื้อมหรือบังอาจไปล่วงล้ำถึงขนาดแม้แต่นิดแม้แต่ปลายนิ้วก้อยแม้แต่ขี้เล็บก็ยังไม่กล้าเลยดูสิมาลาตีฮะมาลาตี นี่เธอก็เป็นพยานให้ฉันได้ใช่ไหม
ใช่ใช่นางเมตตาไม่เคยพูดอะไรเลย
หยุดเดี๋ยวนี้หนวกหูหยุดหยุดหยุด นายหญิงเจ้าขาเด็กพวกนี้เข้าข้างนางเมตตานะเจ้าคะเพราะว่านางเมตตาเนี่ยมันทำโรตีจิ้มแกงกะหรี่ให้เด็กๆพวกนี้กินบ่อยๆเจ้าค่ะนายหญิงเจ้าขา
ข้าบอกเจ้าแล้วไงว่าเขาต้องการอยู่คนเดียว ออกไปให้หมดทุกคน ออกไป
ก็ได้เจ้าค่ะ
อะไรกันนี่มโหสถ นี่เจ้านำลาเข้ามาที่นี่ด้วยเหตุอันใด
ขอเดชะองค์มหาราช ลาตัวนี้มีค่าเท่าใดหรือพระเจ้าค่ะ
ถ้าหากเป็นลาที่ใช้งานได้ ก็คงประมาณแปดกระสาบกระมัง
รับสั่งถูกต้องแล้วพระเจ้าค่ะ ม้าอัสดรหรือล่ออันเกิดจากครรภ์แม่ลา และพ่อม้าอาชาในหรือแม่ม้า แต่พ่อเป็นลาล่ะพระเจ้าค่ะมีค่าเท่าใด
ม้าอัสดรหรือล่อเป็นสัตว์ที่หายาก ย่อมมีค่ากว่าลาประมาณค่ามิได้ทีเดียวบัณฑิตน้อย
ขอเดชะ พระองค์รับสั่งเมื่อสักครู่นี้เองไม่ใช่หรือพระเจ้าค่ะ ว่าบิดาเท่านั้นที่สูงกว่าบุตรในที่ทุกสถาน ซึ่งถ้าเป็นความจริงลานี้ก็ย่อมประเสริฐกว่าม้าอัสดรหรือล่อ เพราะลาเป็นพ่อของม้าอัสดร เมื่อเป็นเช่นนั้น พระองค์ทรงรับบิดาของข้าพระองค์ไว้เถิด แต่ถ้าทรงเห็นว่าในบางสถานะ บุตรอาจสูงกว่าบิดาได้ เช่นในกรณีของม้าและลา ข้าพระองค์ก็จะอยู่รับใช้สนองพระมหากรุณาธิคุณจนกว่าชีวิตจะหาไม่ พระเจ้าค่ะ
<laughs> ดีมากบัณฑิตน้อยมโหสถ ข้าสั่งให้เจ้านำม้าอัสดร หรือม้าที่ดีกว่าม้าอัสดร ข้าก็ย่อมหมายถึงตัวเจ้าอยู่แล้ว ว่าอย่างไรท่านอาจารย์ ท่านคิดว่าข้าควรจะรับตัวบัณฑิตน้อยมโหสถไว้ได้หรือยัง
ขอเดชะองค์มหาราช ข้าพระองค์มีปัญหาจะถามเด็กน้อยมโหสถอีกข้อหนึ่งพระเจ้าค่ะ
เชิญท่านอาจารย์
<laughs> มโหสถ ขึ้นชื่อว่าผู้ที่รู้คุณบิดรมารดาว่าด้วยพระโพธิสัตว์ไม่ใช่เหรอแล้วเหตุใดฮะแล้วเหตุใดท่านจึงพูดจาเชิงดูถูกบิดาของท่านเช่นนั้น
หาไม่ได้ท่านอาจารย์ ข้าไม่ได้คิดดูหมิ่นท่านบิดา แต่ในเมื่อองค์มหาราชทรงมีพระราชโองการว่าให้ส่งม้าอัสดรหรือม้าที่ดีกว่ามาถวาย ข้าจึงจำเป็นต้องกระทำการเปรียบเทียบให้เห็นจริงเช่นนี้ เพื่อเป็นการแก้ปัญหาขององค์มหาราชท่านพ่อ ท่านพ่อจงอภัยให้ลูกด้วยเถิด ลูกไม่เคยคิดที่จะเหยียดหยามท่านพ่อเลย
มโหสถ พ่อเข้าใจเจ้าดี พ่อไม่ได้ถือสาเจ้าหรอก
อยู่ยังแคว้นแดนกรุงไกล นามรำลือไปมโหสถ
ลาพระเจ้าค่ะ
ดูก่อนท่านหบดี อย่าได้ห่วงใยเรื่องบุตรชายของท่านเลย เพราะนับแต่นี้ไป มโหสถจะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของข้า จงทำใจให้สบาย แล้วกลับไปแจ้งแก่มารดาแห่งเขาด้วยเถิด
ท่านสิริวัฒกะ มหาราชทรงมีพระกรุณาธิคุณถึงเพียงนี้แล้วเนี่ย ท่านยังไม่กล่าวเช่นใดเลย
เป็นพระมหากรุณาธิคุณยิ่งแล้วพระเจ้าค่ะ
ท่านคหบดีและท่านเศรษฐีทั้งหลายพวกท่านจะได้กังวลใจเรื่องบุตรของท่านเลย
ในเมื่อพระมหาราชเนี่ย ทรงมีพระกระแสรับสั่งจะทรงชุบเลี้ยง พระองค์เนี่ย ก็จะทำอย่างดีที่สุด
พวกเราทุกคนเนี่ยเข้าใจดีแล้วแหละท่านองคมนตรี แต่ตามวิสัยของบิดาที่มีบุตรอยู่ในวัยเยาว์เนี่ยนะก็ย่อมอดเป็นห่วงไม่ได้
แต่เมื่อองค์มหาราชทรงมีกระแสรับสั่งเป็นมั่นเป็นเหมาะเช่นนี้แล้ว พวกข้าก็เบาใจขึ้น
ท่านข้าบดีศิริวัฒกะและท่านเศรษฐีทั้งหลาย ราชสำนักนี้ก็ใช่ว่าจะอยู่ห่างไกลจากเมืองปาจินยะวมัชคามของพวกท่านเท่าใดนัก หากว่าพวกท่านเนี่ย คิดถึงบุตรของพวกท่านทั้งหลาย ก็มาเยี่ยมได้ตลอดเวลา และทุกเวลาด้วย
ถ้าเช่นนั้นขอฝากให้พวกท่านช่วยเป็นธุระดูแลบุตรของพวกข้าด้วยก็แล้วกัน
พวกเราจะช่วยดูแลบุตรของท่านให้ดีที่สุด
ถ้าเช่นนั้นพวกข้าก็ขอลาท่านก่อนละ
มโหสถ ไหนลองบอกสิ ว่าเจ้าจะถวายการรับใช้ข้าอยู่ภายในหรือภายนอก
ขอเดชะ สหายของข้าพระองค์มีมาก เพื่อไม่ให้เป็นการยุ่งยากจนเกินไป ข้าพระองค์ขอถวายการรับใช้อยู่ภายนอกพระเจ้าค่ะ
ถ้าเช่นนั้นก็ตามใจ ข้าจะให้เขาจัดบ้านเรือนอันสมควรค่าใช้จ่ายและเครื่องใช้พร้อมมูลให้แก่พวกเจ้า
เป็นพระมหากรุณาพระเจ้าค่ะ
แล้วต่อไปนี้เราจะทำยังไงกันต่อไปฮะ ต่อแล้วแล้วแล้วทำไมเวลาพวกท่านเนี่ยอยู่ต่อหน้าองค์มหาราชไม่มีใครกล้าพูดคัดค้านองค์มหาราชแม้แต่คนเดียว
ท่านสายกามิน ทำไมท่านไม่ทูลคัดค้านเล่า
อ้าวข้าข้าก็รอให้พวกท่านเนี่ยกล่าวขึ้นมาก่อนนะสิ
เออเอาละเอาละสหาย พวกเราอย่ามามัวทะเลาะกันเองเลย สรุปว่าพวกเราเนี่ยนะไม่มีใครกล้ากราบทูลคัดค้าน เพราะขืนกราบทูลไปมันก็ไม่มีประโยชน์ เพราะตอนนี้นะองค์มหาราชทรงมีพระทัยที่แน่วแน่ และไอ้ที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะ ตอนนี้เด็กคนนั้นเข้ามาเฝ้าถึงในวังแล้ว
ใช่ ถึงจะทูลคัดค้านอย่างไรตอนนี้ย่อมไม่มีประโยชน์ อะไรที่มันผ่านไปแล้วย่อมแก้ไขไม่ได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาใหม่นี่สิในอนาคตย่อมแก้ไขและเปลี่ยนแปลงได้เสมอ
สหายปุกุสะ กล่าวชอบแล้ว การที่ไอเด็กคนนั้น มาอยู่ใกล้ๆสายตาของพวกเรา อาจจะดีกว่าอยู่ไกลตาอย่างที่เคยเป็นเช่นนั้นมาก่อนก็ได้จริงไหมล่ะสหาย
สหายกามินพูดถูก เออ
ฮะ นายน้อยมโหสถเหรอ
ท่านพี่ องค์มหาราชน่ะเหรอ รับอุปการะมโหสถบุตรของเรา
น่าอิจฉานายน้อยมโหสถเหลือเกินนะเจ้าค่ะนายหญิง ในวังอ่ะคงจะมีแต่ความสนุกสนานน่าตื่นเต้น
รู้อย่างนี้นะพวกเราขอติดตามนายน้อยมโหสถไปก็ดีหรอกเผื่อว่าจะได้มีวาสนากับเขาบ้างยังไงล่ะ
ใช่คงจะสนุกกว่าที่นี่แน่ๆเลย
หยุดเดี๋ยวนี้นะเด็กๆหยุดเดี๋ยวนี้นะ นายท่านกับนายหญิงกำลังมีความกังวล พวกเจ้าจะเอาแต่ความสนุกสนาน เป็นเพราะนางเมตตาคนเดียวอะ ที่อบรมเด็กไม่ดี
อ้าวแม่สลีนี่ฉันยังไม่ได้พูดได้อะไรสักนิดเลยนะทำไมถึงมาลงที่ฉันล่ะฮะแม่สลีจะมากไปหน่อยแล้ว
ท่านพี่ ท่านพี่ยังไม่ได้ตอบข้าเลย ว่ามโหสถจะไม่กลับมาที่นี่แล้วเหรอ
เช่นนั้นแหละ สุมนาเทวี
ตายจริง มโหสถลูกแม่ เจ้ายังเด็กเล็กนัก จะต้องพลัดพรากจากอกพ่อแม่จะอยู่ตามลำพังได้ยังไง
สุมนาเทวี มหาราชทรงรับรอง ที่จะชุบเลี้ยงมโหสถเช่นบุตรของพระองค์ และที่สำคัญ มโหสถเป็นเด็กฉลาด สามารถดูแลตัวเองได้แน่
อินทิรากินไหม ไม่กินเหรอ ทำไมพวกเจ้าอ่ะถึงน่าเศร้ากันนักล่ะ เมื่อตอนบ่ายอ่ะที่นายท่านกลับมา พวกเจ้าอ่ะยังสนุกสนานกันดีอยู่เลย
ก็เมื่อตอนนั้นน่ะ มันยังไม่เหงาเหมือนตอนนี้นะสิ พวกเจ้าดูสิ ศาลาที่เคยคึกคักเมื่อยามที่นายท่านมโหสถกับบรรดาสหายอยู่ แต่พอเดี๋ยวนี้ มันก็กลับอ้างว้างเดียวดายเงียบเหงาไปถนัดตา
นายท่านมโหสถไปแล้ว ต่อไปเนี้ยใครจะคอยฝนยารักษาชาวบ้านที่เจ็บป่วยใครจะคอยตัดสินแก้ไขปัญหากับคนที่มีความทุกข์ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คงจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว
มโหสถพูดถูก ว่าการจากครั้งนี้ เป็นการจากจากอ้อมอกแม่ไปตลอด
สุมนาเทวี เป็นพระประสงค์แห่งองค์มหาราช ข้าสุดปัญญาที่จะทูลทัดทานจริงๆ
ข้าเข้าใจท่านพี่ แต่ข้าไม่เข้าใจ ข้าไม่เข้าใจจริงๆว่าองค์มหาราชทำไมต้องพากลูกไปจากข้า ทำไมต้องพากลูกชายคนเดียวไปจากข้า
อาจจะเป็นเพราะกิตติศัพท์ความมีปัญญาอันเฉลียวฉลาดของลูกเราก็ได้ พระองค์จึงทรงจะชุบเลี้ยงเป็นมหาบัณฑิตประจำราชสำนัก
ไม่ แต่ถ้าข้าเลือกได้ ข้าจะขอเลือกลูกชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่อยู่กับข้าไปตลอด ข้าจะไม่เลือกลูกชายที่มีสติปัญญา และต้องพลัดพรากจากข้าไปตั้งแต่ยังเยาว์วัยเช่นนี้
มีกุมาราอยู่ยังแคว้นแดนกรุงไกล นามรำลือไปมโหสถ ทำแต่ความดีไม่เคย
จงดูซิว่ากิ้งก่าตัวนี้มันทำอะไร
ข้าแต่องค์มหาราช กิ้งก่าตัวนี้จะแสดงไมตรีต่อพระองค์พระเจ้าค่ะ
เช่นนั้นเหรอมารุต
พระเจ้าค่ะ
เจ้าจงไปหาเครื่องบริโภคให้กิ้งก่าตัวนี้เถิด
ขอเดชะองค์มหาราช กิ้งก่าตัวนี้มันหาได้ประสงค์เครื่องบริโภคอันใดไม่ เพียงแต่ของขบเคี้ยวธรรมดาเท่านั้น พระเจ้าค่ะ
อืม แล้วกิ้งก่าเนี่ย มันกินอะไรหรือพ่อมโหสถ
มันกินเนื้อท่านราชบุรุษไม่ต้องมากนักให้มีราคาเท่ากับทรัพย์กากันหนึ่งก็เพียงพอ
อืมนี่ท่านเข้าใจกิ้งก่าเลยหรือพ่อมโหสถ
มันน่าอัศจรรย์ยิ่งนักนะพระเจ้าค่ะ องค์มหาราช
พวกเจ้าจงสั่งให้คนเฝ้าอุทยาน ทำตามที่พ่อมโหสถบอกก็แล้วกัน
พระเจ้าค่ะ
พระเจ้าค่ะ
อะไรนะท่านสหายกามิน นี่ขนาดล่ำหรือว่าเด็กคนนั้นน่ะรู้ภาษากิ้งก่าแล้วเหรอ ฮะ เด็กคนนี้ออกจะวิเศษเกินมนุษย์ธรรมดาไปแล้วมั้ง
อืม ข้าก็ได้ยินข่าวเช่นนั้นมาเหมือนกัน ขณะเนี้ยไอ้คนเฝ้าอุทยานต้องมีหน้าที่ไปหาเนื้อหนึ่งกะกะหนึกมาให้มันกินอยู่ทุกวันทุกวัน
เอ๊ะ หรือมันจะรู้ภาษาสัตว์จริงๆสหาย
โธ่
อืมนี่ท่านทหารเทวิน ท่านก็เป็นไปกับเขาด้วยเหรอ นับวันดูๆแล้วแต่เด็กคนนั้นน่ะกำลังแข่งรัศมีกับพวกเราแท้ๆเลย
นั่นน่ะสิ
และยิ่งในตอนเนี้ย องค์มหาราชกำลังโปรดปรานมันซะด้วย
อันหิ่งห้อย อันน้อยแสง จะแข่งแรงดวงจันทร์นั้นชะไหน จะแข่งเรือแข่งพายได้ดั่งใจ แต่แข่งไซวาสนา อย่าแข่งกัน <laughs> ท่านเห็นเช่นนั้นด้วยไหมสหาย